เออ เออ ไอ้โดนลำไอ้โดนลำไอ้โดนลำ ไอ้โดนลำ เฮ้ยโอเคเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โดนอีโมไปดิ
เออ
ไอ้ไอ้
มันต้องเล่นตามเกมนะ
ก็สัญญากันแล้วนี่
สัญญากันตั้งแต่ต้นแล้วนี่ไม่ได้งอแง
เป็นเด็กขี้แค้นนะกูจะบอกให้มันไม่มีสังคมนี้นะ
เอาจำตามเกมเอา
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ เอามา ถึงวัด เรามาจัดเล่นเกม
เก
เรา
ม GTA
เอาวันนี้เราจะมาทำอะไรกันพูดกันไป
กูไปนั่งนึกมาว่าเฮ้ยการแข่งเนี่ยมีรอบหนึ่งรอบสองรอบสามถูกไหมมันต้องมีแก้มืออะไรบ้างมันจะมาแข่งรอบเดียวมันรู้ผลมันไม่ถูกก็เลยว่าวันเนี้ยเดี๋ยวให้หลังแก้มือกับมึง
5 วินเหรอ
3 วินชนะ2 ใน 3ก็ถือว่าชนะเลยถูกต้องไหม
ใช่
คือกติกา มันจะแบบว่าเฮ้ยแพ้แล้วไปนอนอ่ะไม่ได้แล้วมันไม่ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวให้มันยื่นข้อเสนอมาถ้ามันชนะเดี๋ยวมึงยื่นข้อเสนอถ้ามึงชนะพูด
ถ้าหนูชนะพี่ต้องให้หนูเล่น GTA
แล้วก็แค่นี้เลยเหรอ
แค่นั้นแหละ
มีไอ้นี่มีขอเยอะไอ้นี่มีขอเยอะจัด
เอาหนึ่งเลยถ้ากูชนะเวลากูเล่นเกมอ่ะมึงอ่ะช่วยไปนั่งไกลๆส้นตีนหน่อยได้ไหมครับ
คือห้ามมามอง
ห้ามมามองด้วยห้ามมาดู
ห้ามพูด
ห้ามพูดเงียบ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้
โอเคได้
มา
ไปนอนเลยใช่ไหมถ้าแพ้ ห้ามงอแงนะ
ห้ามงง
ห้ามงอแงนะตอนนี้เลยนะ บัตได้ 50% บัต
โอเคพ่อแม่โนพ่อแม่โน
ห้ามด่าพ่อแม่กันอาจารย์หลุดด่าพ่อแม่คือโดนใบเลยนะ
ได้
โดนใบแดงของแก๊งเราเองโอเคไปเริ่ม
มา
อีสปอร์ต
เอาอยู่ไหนอะ
เข้าคือเอางี้ดีกว่ากูขอตั้งกติกาเองไม่งั้นมันจะเป็นการโกงกันเกินไปเราจะเล่นทั้งหมด3อาวุธอาวุธแรกคือไอ้ switchblade เอา win ที่2ขอเล่นเป็นไม้พู win ที่3นะครับบอกเป็นไม้เบสบอลถูกไหม
ใช่
วินแรกคืออะไรนะ
พ่อมึง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมนะ 1 2 3เริ่ม หมอเว้ยโอเคสวย เฮ้ยมาเว้ย มาเว้ย มาเว้ย เรียบร้อย อย่าหันหลังให้เขาดิหันหลังโดนอีโมนะมึง นั่นไงกูบอกแล้วกูบอกว่าอย่าหันหลัง เออ เออ ไอ้โดนลำไอ้โดนลำไอ้โดนลำ ไอ้โดนลำ เฮ้ยโอเคเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โดนอีโมไปดิ
เออ
ไอ้ ไอ้ มันไม่ใช่แล้วโอเคไอ้หลังนำ 1-0ถ้าไอ้หลังชนะรอบนี้คือจบเลยจบเลยคือจบเลยจริงๆอ่ะ
ไม้ผูของพี่เจมส์ได้ค่าใช่ปะ
รอบที่2นะครับผมจะเล่นเป็นไม้พูไม้พูที่ขี้หัวง่ายใช่ไหม
ใช่
วงการเขาเล่นกันเหรอ
แล้วแต่คนว่ะว่าแล้วแต่คน
โอเคแล้วแต่คนถนัดนะไปดู
อืม
TikTok มาแม่งเล่นไม้กอล์ฟกันโคตรโหด เออ เออ โอ้ย เฮ้ย มาเว้ย ไอ้ไอ้คือเซียนไอ้ไอ้เซียนไม้ผู
มันถีบอย่างเดียวเลยไอ้นี่เล่นเป็นไหมเนี่ย
เออเล่นเลยมันเล่นได้หมดนี่
เอาไม่เกี่ยวนี่ทีมไม่เกี่ยว
เออ เอาดิ เอาดิ เอาดิอย่าโดนหัว
เฮ้ยถ้วยน้ำจิ้มแม่งเกะกะมือกูอะ
มาเว้ย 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 เกาะนะต้องเปลี่ยนเกาะนะต้องเปลี่ยนเกาะต่างคนเปลี่ยนเกาะนะกูบอกเลย
อุ้ย
เอาเยี่ยมขอโทษ
อ่ะ
อ้าวตาย
มันผิด
เรียบร้อ
ไม่ได้เปลี่ยนก่อนไปกดปั๊มยา
ย กดผิดนะกดผิดก็ชีวิตเปลี่ยนนะเอาตอนนี้เป็น
หนึ่งเท่า
1-1 1เท่า1เท่ามาเกมสุดท้ายไม้เบส
เบสบอล
ไม้เบสไม้เบสมาไม้เบสก็ขี้หัวง่ายใช่ไหมหรือก็แล้วแต่คนถนัดอีก
แล้วแต่คนถนัด
โอเคมาอันนี้คือ1เท่านะ
อืม
เริ่ม โอ้ย ไอ้ยัยมันโชคดีที่ว่ามันหลบเป็นเว้ย
ใช่
ไอ้ยัยมันหลบเป็น
มันก็หลบได้แล้วมันในเนี่ย
เอ้ย เอ้
โอ้ยเยี่ยม
ยยัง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 
ยัง
ล้มไม่ซ้ำล้มไม่ซ้ำแค่นั้นแหละ
ยังยังยัง ยังยัง
สัจจะในหมู่ทหาร
ไป ไป เฮ้ยมันต้องหัวเว้ยมันถึงจะน็อก ไอ้มึงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลบแล้วมันหลบแล้ว
เฮ้ยมันหลบเป็นนี่หว่า
เฮ้ยยัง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 เกาะนะเกาะดูเกาะตัวเองนะดูเกาะตัวเองนะอย่าให้คนอื่นต้องบอก เออเออมาว่ะมาว่ะ มาว่ะโอเคสวย สวย สวยสวย เออ โอ้ย
โอ้ย
ร้อย
แพ้ว่ะ
จบ เกมนี้จบ
จบแล้วเนี่ยแล้วก็ต้องไปนอนเลยใช่ไหม
จบแล้ว เออ
แล้วไงต่อ
ก็ต้องไปนอนไงก็มึงแพ้แล้วเนี่ย อะไรอีกอะ ก็ไปนอนสิ
ไม่ไป
เอาอีกแล้ว
อืมไอ้หลังกูจะบอกมึงให้นะมึงอย่าเป็นเด็กแบบนี้นะเป็นเด็กขี้แค้นนะกูจะบอก
เล่นงี้อีกแล้ว
ไม่อย่างเออเราต้องตามเกมดิ
ให้นะ อืม
เออ
มันต้องเล่นตามเกมนะ
ก็สัญญากันแล้วนี่
สัญญากันตั้งแต่ต้นแล้วนี่ว่าจะงอแง
อืม เป็นเด็กขี้แค้นนะกูจะบอกให้มันไม่มีสังคมนี้นะ
เอาต้องตามเกมเอาเกมเขาก็ยังมีเขียนเลยรู้แพ้รู้ชนะรู้ภัย
ใช่
กีฬา
เกมแรกกูยังแพ้มึงเลย
เกมกูยอมรับมึงเก่งนะรอบแรกอ่ะมึงเล่นได้
เออมึงอีโมกูด้วยซ้ำ
เออก็ถ้ามึงชนะเขาก็ตามเกมเขาก็ให้เล่น
แล้วสรุปยังไง
เนี่ยมึงก็ต้องตามเกมแค่นั้นแหละ
ต้องตามเกม
อืม
แล้วอุตส่าห์มีบัฟด้วยไอ้ไอ้ก็ไม่บัฟเห็นไหม
ใช่รับตั้ง50%
เออ
และถ้าสมมุติตอนที่มึงล้มหรืออะไรเงี้ยกูสามารถซ้ำมึงได้กูก็ไม่ซ้ำมึง
เอาไงแล้วแต่ไอ้เป็นอันนี้
ตามเกมไงก็ให้ไปนอนไง
เอาแล้วเรื่องพวกนั้นน่ะว่าที่สัญญากันตั้งแต่ต้นเนี่ย
ก็ต้องทำหมดทุกอย่าง
หรือว่าอยากมีรอบแก้ ถ้ามีรอบแก้จะหารอบแก้ให้แต่ว่าวันนี้ต้องตามเกมเขาเดี๋ยวจะหารอบแก้ให้
เดี๋ยวหนูขอแก้อีกรอบนึงนะ
ก็แล้วแต่เขาไอ้ให้ไหมล่ะ
ไม่
อ่ะให้ก็ให้มาแต่รอบนี้ต้องจริงจัง
เอาอะไรมึงจะเล่นอะไร
หนูจะเล่นเมดหนูขอเล่นเมด
นะ
ได้
อ่ะได้มีดกับไม้เอาที่อย่างถนัดเลยแล้วกันอ่ะรอบนี้ขอเป็นรอบสุดท้ายรอบจบเลย
เล่นได้ทุกอย่าง แล้วไม่มีอ้างไม่มีอะไรแล้วไม่ใช่ว่าพอแพ้เราจะบอกว่าไม่เอาอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
อืม
มึงโอเคทุกรอบอ่ะมึงโอเคทุกรอบเลย
กูเห็นหน้ามึงมู่ทุกรอบ
เออเฮ้ยอยากได้สปอนเซอร์พวกอันนี้ว่ะพวกอุปกรณ์
อุปกรณ์คอมเหรอ
ดูดิรอบ EP ที่แล้วมึงเห็นนะเราใช้คีย์บอร์ดอีกแบบนะผมจะไม่พูดว่ายี่ห้ออะไรแต่ว่าเป็นรูปหมาป่า เราแกล้งสปอนเซอร์ผมก็ได้อะไรก็ได้เมาส์ก็ได้อะไรก็ได้
ไม่พี่
มาวินสุดท้าย
มา
ไม่ใช่วินพิเศษนะเนี่ย เออ หวด ลำ โอ้โห
โดนอีโม
เอาแล้วถ้ากูขอแก้ได้ไหมล่ะผมให้มันแก้นะ
เอาได้ก็ได้
แก้เอาแก้เอาแก้เอาโอเคอันนี้รอบสุดท้ายจริงๆนะ
จริงๆเลยนี่แก้ขอกันหมดแล้วนะเนี่ยอันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วไม่มีแล้ว
รอบสุดท้ายนะเฮ้ยหลังยีโม2เลยเนาะ
อืม
ขนาดคนไม่เคยเล่นไม่เคยซ้อมนะ
มา
อย่างหนึ่งสองสามมาวินนี้ไม้ภูกับสวิตเบสเหมือนเดิม เฮ้ยเอโดนลำไอเอโดนลำ อู้
โอ้ย
ร้อย
จบ
โอเค
โอเคนี่อันนี้เห็นไหมเนี่ยมีสัจจะแล้ว
โอเคดีมาก
จบเหมือนเดิม
ไปไหนอ่ะ
ก็แบบนั้นหน่อย
เอาไปอาบน้ำทั้งนั้นนะ
โอเคโอเค รอบนี้ถือว่าโอเคนะตามกติกานะ
เออ
ถือว่าตามกติกา
ถือว่าดีถือว่าดี
ที่ไปแอบร้องไห้อยู่ในห้องน้ำคนเดียว
กูว่ามี
ดูว่าต้องมี
แล้วมันเป็นเด็กกูบอกแล้วดูในคลิปก็ได้มันเป็นเด็กขี้แค้น เออมึงดูตอนที่มันอีโมได้มึงเห็นหน้ามันไหมหน้ามันละลื่นเลย
ก็ตัดใจอ่ะได้
เออมันสะใจ
โดนอีโมไปดิ
เออ
โอ้
โดนอีโม
จบ
กระจอกก็คือกระจอกแพ้ก็ต้องไปนอนเว้ย กระจอกชิบหายเลยอ่ะ
เออ
โคตรกระจอกไอ้แบบเวลาอีโมได้ดีใจใหญ่ ทำเหมือนเก่งไงโดนกูขี้ไปซะ โดนกูขี้ไอ้
กูไม่ใช่หลังที่แค้นละไอ้ที่ขี้แค้น
กูไม่ได้แค้นหรอกครับแต่กูอยากพูดมั่งไง